เคค่ะ ทีนี้หัวข้อถัดมาเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องถ้าเคมีเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของสารใช่ไหม เราก็จะพูดถึงเรื่องการจำแนกสสาร การจำแนกสสารเราต้องรู้ก่อนสสารคืออะไร สสารก็คืออะไรก็ได้นะที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ จะเป็นอากาศก๊าซดินน้ำหนังสืออะไรก็ได้นะคะ เขาเรียกสสาร ทีนี้สสารเนี่ยถ้าจำแนก ตามความบริสุทธิ์จะมี2แบบ คืออันแรกเนี่ยบริสุทธิ์เขาเรียกว่าสารบริสุทธิ์หรือว่า pure substance อันถัดมาคือของผสม ดูชื่อก็น่าจะรู้นะคะ ถ้าของผสมเนี่ยคือมันมีสารบริสุทธิ์มากกว่า1ผสมกันอยู่ เนาะ เป็นสารบริสุทธิ์มากกว่า1ผสมกันอยู่ ทีนี้2ตัวนี้มันต่างกันยังไง 2ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาของผสมเนี่ย มาแยกออกด้วยกระบวนการทางกายภาพได้นะคะ นะ แยกออกด้วยกระบวนการทางกายภาพ แยกได้ โดยกระบวนการ ทางกายภาพ เช่น การกลั่นอะไรพวกนี้นะคะ การกลั่น หรือว่าใช้แม่เหล็กดูด แล้วแต่นะคะ ซึ่งของผสมเนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนิด คือเนื้อเดียว homogeneous เช่นสารละลายกลูโคสสารละลายน้ำตาล เวลาเราเอาน้ำละลายน้ำตาลใช่ไหมคะ เราจะไม่เห็นก้อนน้ำตาลทรายอยู่อีก เราจะเห็นแค่เป็นน้ำเป็นของเหลว แล้วก็อาจจะเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อย อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเดียว หรือจะเป็นเนื้อผสม เนื้อผสมนี่คือเราเห็นมันแยกออกจากกันเลยอะเช่นทรายผสมกับเกลืออย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าอ๋อ นี่เป็นทรายนะ ตรงนี้เป็นเกลือนั่นเองนะคะ เหมือนอย่างที่ครูทำตัวอย่างให้ดูเป็นดำกับชมพูเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่ามันแยกกัน เขาก็จะเรียกว่าเนื้อผสม ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าทรายผสมเกลือเนี่ย เราก็แค่เอาไอ้ตัวนี้ไปละลายน้ำเนาะ เราก็จะแยกเกลือออกจากทรายได้ เห็นไหม มันเป็นกระบวนการการแยกทางกายภาพ เนาะ ทีนี้เนี่ย อันนั้นคือของผสม ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์จะประกอบด้วย2อย่าง คือธาตุกับสารประกอบ ถ้าเป็นธาตุก็ในตารางธาตุทั้งหมดนะ เขาเรียกว่าเป็นธาตุใช่ไหม จะเป็นโซเดียมโพแทสเซียมหรืออะไร ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละธาตุ ถ้าเป็นสารประกอบ คำว่าสารประกอบเนี่ย เดี๋ยวนะพูดถึงธาตุก่อน ธาตุนี่แยกออก จากกันกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ คำว่าแยกออกจากกันกว่านี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะสับโซเดียมเนี่ยให้ไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว นอกจากว่าจะ มีโซเดียมเป็นก้อน สมมติว่าถ้ามีโซเดียมเป็นก้อนอย่างเงี้ย แล้วเราก็แยกย่อยมัน อันนั้นคือเขาไม่ถือเป็นการแยกนะ เขาถือว่าแค่เป็นการทำให้มันเล็กลงเฉยๆ เพราะนั้นนี่คือธาตุ อันถัดมาคือสารประกอบ สารประกอบเนี่ยก็คือว่า ได้แก่พวกเนี่ยน้ำโซเดียมคลอไรด์โพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ จะสังเกตได้ว่าสารประกอบเนี่ยจะต้องมีธาตุมากกว่า1มีธาตุมากกว่า 1 ชนิดผสมกันนะ 1 ชนิด มีธาตุมากกว่า 1 ชนิด ซึ่งผสมกันในอัตราส่วนที่แน่นอนนะ เช่น ถ้าโซเดียมคลอไรด์เนี่ยก็ต้องเป็นโซเดียม 1 ตัวกับคลอไรด์1ตัว ถึงจะเรียกว่าโซเดียมคลอไรด์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าน้ำก็ต้องเป็นสูตรนี้เท่านั้นคือแก๊สไฮโดรเจน 2 อะตอมกับออกซิเจน 1 อะตอม ซึ่งถามว่าเราจะแยกสารประกอบให้กลับไปเป็นธาตุได้ไหม ได้ แต่ต้องใช้กระบวนการทางเคมี ซึ่งเป็นการแยกทางเคมีอาทิเช่น ถ้าจะทำให้น้ำกลับไปเป็นแก๊สไฮโดรเจนอย่างนี้ค่ะ ให้ไปเป็น น้ำมันมาจากธาตุไฮโดรเจน 2 อะตอมใช่ไหม แล้วก็ออกซิเจน 1 อะตอมอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแยกได้อาจจะต้องใช้ทางไฟฟ้าเคมีในการแยกแก๊สไฮโดรเจนกับออกซิเจนออกจากกัน เพราะฉะนั้น แก๊สไฮโดรเจนไฮโดรเจนตัวนี้ก็จะเป็นธาตุออกซิเจนตัวนี้ก็จะเป็นธาตุรวมกันมันก็เป็นสารประกอบ เนาะ